สวัสดีครับคุณที่ช่อง IHAVEเรือใบของเราอีกเช่นเคยนะครับแมนซิตี้เสียวก่อนเจอลิเวอร์พูลฮาลันด์เจ็บถอนทัพนอร์เวย์แมนซิตี้ต้องลุ้นตามไปด้วยจะหายทันกลับมาเจอลิเวอร์พูลต้นเดือนหน้าหรือไม่หลังเออร์ลิงฮาลันด์เจ็บขาหนีบจากนัดถล่มเบิร์นลีย์จนต้องถอนทัพนอร์เวย์ชุดคัดยูโร 2 นัดไปแล้วสมาคมฟุตบอลนอร์เวย์ประกาศยืนยันว่าเออร์ลิงฮาลันด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ขอถอนตัวจากทัพไวกิ้งชุดทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโร 2024 รอบคัดเลือกที่จะเยือนสเปนวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมนี้และจอร์เจียวันอังคารที่ 28 มีนาคมนี้เนื่องจากบาดเจ็บโคนขาหนีบฮาลันด์วัย 22 ปีเพิ่งทำแฮตทริกในศึก FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศที่เรือใบสีฟ้ารังเอติฮันสเตเดียมถล่มเบิร์นลีย์ 6-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาส่งผลให้เป็นแฮตทริกที่ 6 ในซีซั่นนี้และทำไปแล้วถึง 42 ประตูในทุกรายการสมาคมลูกหนังนอร์เวย์แถลงว่าเออร์ลิงฮาลันด์การเจ็บที่โคนขาหนีบหลังจบเกมพบกับเบิร์นลีย์เราหวังว่ามันจะไม่เป็นอะไรมากแต่หลังจากการทดสอบแล้วตรวจสอบว่าเมื่อวานนี้มันชัดเจนว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นให้กับนอร์เวย์ในเกมพบกับสเปนและจอร์เจียมันจะดีกว่าถ้าเขาได้รับอาการรักษาทางการแพทย์ที่สโมสรจากกาบอกของโอราแซแพทย์ประจำทีมชาติดังนั้นฮาลันด์จึงเดินทางกลับบ้านหลังเข้าร่วมประชุมที่ทีมชาติไปแล้วสำหรับแมนซิตี้มีโปรแกรมลงเล่นนัดแรกหลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติด้วยการเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ 1 เมษายนนี้เอาละครับเป็นกำลังใจช่วยกันด้วยและการชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง IHAVEเรือใบของเราด้วยสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ